สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวันใหม่เช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพามาฝึกอ่านภาษาพาทีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขึ้นบทที่ห้านะคะ ไปโรงเรียนนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือบทที่ห้าได้เลยนะคะอ่าถ้านักเรียนเปิดแล้วให้นักเรียนเปิดหน้าถัดไปได้เลยค่ะ อ่ะก่อนอื่นเราก็จะมารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะคำแรกนักเรียนดูรูปแรกนะคะ เข้า เข้า ขอเอาเขาไม้โทเข้า รูปที่สองนะคะ หิ้ว หออีหออิวอหิว ไม้โทหิ้ว นะคะ ดูเด็กเด็กหิ้วปิ่นโตหิ้วถังนะคะ ต่อไปเรียน รอเอียนอเรียนนะคะ เรียน อ่ะ ดูรูปต่อไปเลยนะคะ อ่ะ ปิ่นโต ปิ่นโต ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอ โตนะคะ ปิ่นโต กระเป๋า กระเป๋า กรออะกระปอ ปอเอาเป่าไม้จัตวา เป๋า กระเป๋า อ่ะ ต่อไป โรงเรียน โรงเรียน รอโองอ โรง รอเอียนอ เรียน โรงเรียนนะคะ ต่อไป หน้า หน้า อ่ะนักเรียนจะเห็นหอหีบนอหนูนะคะ เขาเรียกว่าอักษรนำนะคะ หอนำนอ หอนออาหนาไม้โทหน้านะคะ หอนออาหนาไม้โทหน้านะคะ ไม่ออกเสียงหอหีบนะคะ ออกเสียงนอหนูนะคะ หอนออาหนาไม้โทหน้านะคะ ต่อไปอักษรนำเหมือนกันเลย หอนออะงอหนัง หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือนะคะ ต่อไป โบกมือ โบกมือ บอโอกอโบก มออือ มือนะคะ โบกมือ ต่อไปเป็นช่องสีชมพูด้านล่างนะคะ ต่อ ต่อ ตออตอไม้เอก ต่อนะคะ ต่อไป น้อยนะคะ นออยอนอยไม้โทน้อยนะคะ อ่า ต่อไป ส่งเสียง สอโองอส่งไม้เอกส่ง สอเอีย งอเสียง ส่งเสียงนะคะ ต่อไป เอิกเอิกนะคะ อเอกอเอิกไม้ตรีเอิก เอิกเอิกนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราเปิดเราดูหน้าถัดไปได้เลยนะคะ ค่ะอ่ะเรามาดูที่บรรทัดแรกกันเลยนะคะบรรทัดบนสุดนะคะไปโรงเรียน ปอไอไปรอโองอโรงรอเอียนอเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านเป็นคำไปเลยนะคะ คุณครูจะอ่านช้าๆทีละคำนะคะ เรามาเริ่มอ่านบรรทัดแรกกันเลยค่ะ ภูผา เดิน หน้า ใบโบก ใบบัว เดินตาม ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ส่งเสียงร้อง เอิกเอิก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพรวนดังกรุ๋งกริ๋ง นะคะ เปิดหน้าต่อไปได้เลยนะคะ ภูผา พา ใบโบกใบบัว ไป โรงเรียน พอ ถึง โรงเรียน ลูกช้าง ใบโบก ยื่น ปิ่นโต ให้ภูผา ใบบัว ยื่นกระเป๋า ให้ภูผา บรรทัดต่อไปเลยนะคะ ช้างน้อย โบกหู ให้ ภูผา ภูผา โบกมือ ให้ ช้างน้อย ช้างน้อย เดินเข้า โรงเรียนลูกช้าง ภูผา เดิน ต่อไปที่โรงเรียน ของภูผา ไปเรียนหนังสือ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ อ่านช้าๆก็ได้นะคะ ถ้าใครยังสะกดไม่ได้ก็ฝึกสะกดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย